สวัสดีครับวันนี้นะครับ พอมีแฮงของเราก็มาเจอกันในเมนูกินอีกแล้วนะครับก็มาเจอกันในเมนู ก๋วยเตี๋ยว ขาหมู นะครับ เส้นบะหมี่ นะครับมี เส้นบะหมี่นะครับ อ่าบะหมี่นะครับแล้วก็ ลูกชิ้นเนื้อนะครับ ลูกชิ้นเนื้อ ขาหมู นี่ครับขาหมู นะครับวันนี้ขาหมู นี่ขาหมูนะครับแล้วก็มีสาหร่ายครับอืม โหระพาละ โอเคครับเดี๋ยวเราเริ่ม กันเลยครับ คนสมัยโอ้ ใช้ชามเดิมนะครับ ที่เรากินกันก็คือ นี่เลย
ทำประมาณ
ชามกระมังเหมือนเดิมนะครับ อ่าวันนี้ก็ มี คุณปูมากินเป็นเพื่อนด้วยนะครับ ไปครับ เรามาลุยกันเลย ลูกชิ้นเนื้อกันเลย อืมอร่อย
เอาผัดไหม
เอาเนี่ยเต็มเลย สาหร่ายก็ผักด้วย
ไม่ใช่ใบโหระพาเป็นจะได้หอม
นะครับ สาหร่ายก็หน่อย อืม ซดน้ำตามไป บอกเลยว่าสาหร่ายอร่อย อืม อร่อยมาก ลองขาหมูกันสักหน่อยครับ ขาหมู อืม อร่อย เส้นบะหมี่นะครับก็ นิ่ม นุ่มเละด้วย
ทำนานแล้วเนาะพ่อมัวแต่จัดเนาะ
อืม
น้ำซุปน้ำพอทำมา
อืม วันนี้ได้รับความกรุณาจากน้าปอทำน้ำซุป อืม บอกเลยว่าเด็ด เนื้อ ลูกชิ้นเนื้อในนี้ เมนูวันนี้ก็คือก๋วยเตี๋ยว เส้นบะหมี่ ขาหมู ก๋วยลูกชิ้นเนื้อ ห่อสาหร่าย
ห่อสลายอะไรสลายโปะหน้าเต็ม
ที่เรียกชื่อขาหมูครับ ขาหมูฉ่ำๆ เดี๋ยวขอเนี่ย หาพื้นที่ในการวางกระดูก ขาหมู ก็คือซื้อขาหมูมาต้มเลยครับ เด็ดมาก
มันก็เรียกว่าต้มมันก็เรียกว่าตุ๋นแล้วนะเพราะมันหลายชั่วโมง
อ่าตุ๋นไม่ว่าต้มมาตุ๋นเลยครับเปื่อย นิ่มนะครับ
มันกี่ชั่วโมงสามชั่วโมง
คือเพื่อการนี้เลย ขาหมูหนึ่งขาเลยครับเนี่ย นี่ครับ ดูเช็คเนื้อ ดึงดึงดึง
คอลลาเจน
อือหือ บอกเลยว่าหนุบหนับหนุบหนับ อร่อย ส่วนน้ำตามไปแล้วก็เส้นตามสักหน่อยครับ นี่ครับเส้นผักบุ้งใช่ไหม ผักบุ้ง
ใช่ ถั่วงอก
บะหมี่แล้วก็สาหร่ายครับ
เออถั่วงอก ใช่ค่ะ แมงวัน
อร่อย นะครับขาหมูนี้ เนื้อขาหมู อร่อยมาก อย่ารอช้าชุดใหญ่ตามไป ลูกชิ้นเนื้อตามไป ฟินมาก คือ กินกับข้าวที่บ้านกิน อาหารที่บ้านนี่มัน จุใจนะครับแล้วก็มีความสุข เพราะว่า เราอยากกินแบบไหนก็ได้
กินเยอะขนาดไหน
อยากกินเยอะกินมากกินน้อยยังไงก็ได้
เพราะเราจานเราก็มีแต่ของที่เราชอบ
แล้ว แล้วก็วัตถุดิบเราเลือกได้นะครับ ไม่โฆษณานะครับ จนกว่าจะมีโฆษณามาหาเราลูกชิ้นเนื้อ เจ้าหนึ่ง อือหือแล้วขาหมูครับนี่ดูเนื้อนิ่งนิ่งนิ่งแล้วก็กำลังจะเข้าปากแล้ว อือหือ อือหือ อือหือนี่ร้อนเลย เนื้อ อร่อยมาก ละลายในปาก ซอสทอดดำนะ ฝากถึงสถานการณ์โควิดนะครับก็ ต้องดูแลสุขภาพนะครับดูแลตัวเองนะครับไม่ว่าจะเป็นสวมใส่แมส เว้นระยะห่างล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์แล้วก็ตรวจอุณหภูมิกันนะครับ แต่ที่พูดมา บางอย่างอาจจะใช้ไม่ได้ผล แต่เราก็ต้องสวมใส่แมสนะครับ รักษามาตรการไว้เพราะว่า เราก็ ไม่มีทางรู้ได้ว่า ใครเป็นนะครับ แล้วก็ ใครเป็นไม่สำคัญ หรือว่าเราไปติดจากอะไรไม่สำคัญ แค่เรา ดูแลตัวเองนะครับ แล้วก็ ถ้าเป็นก็กักตัว เพื่อ ตัดตอน ลดความกระจายความเสี่ยงสู่ผู้อื่นนะแค่นั้นนะครับก็ดูแลสุขภาพนะครับ อร่อยมาก คนที่มาใหม่อาจจะไม่รู้นะครับว่าตอนนี้เมนูที่กินคืออะไร เมนู ก๋วยเตี๋ยว บะหมี่ ขาหมู ลูกชิ้นเนื้อ ห่อสาหร่าย อืมจะเห็นว่าแต่ละคำนี่มันจะเป็นสีดำๆนะครับมีสาหร่าย อืม อืมกำลังจะหมดแล้ว
โอ้ย
ส่วนคุณผู้ชมหมดแล้ว ลูกชิ้นเนื้อต่อไปฮะ
ไม่กิน
ได้นับไหมเมื่อกี้ว่าลูกชิ้นกี่ก้อน
โอ้ของพ่อเยอะมากเป็นสิบอ่ะ พ่อไม่หมด ไม่หมด ไม่หมดค่ะไม่หมดก่อนพ่อยังไม่หมด
ก็ อร่อยครับกินต่อไป ขาหมูก็หมดแล้วนะขาหมูหมดไปสองชิ้นแล้ว อืม นี่ กระดูกก้อนที่สาม อืม อร่อยมาก ไปครับลูกชิ้นต่อไป ไม่ใช่ครับ อืม อืมนี่ไง ลูกชิ้นหมูที่สอง อืม อร่อย ลูกชิ้นต่อไป
เมื่อกี้เพิ่งคุยกับแม่บอกว่าบ้านเราเป็นบ้านเดียวหรือเปล่าที่กินก๋วยเตี๋ยวไม่เบื่อ
มา
บ้านอื่นเขาจะเบื่อไหมแบบกินบ่อย แต่เรากินแบบ
ไม่เกี่ยวหรอก ถามว่า หนึ่งสัปดาห์ แต่ละคนก็ต้องมีกินของอย่างซ้ำไปซ้ำมาเดี๋ยวนั้นก็สามวันนะ แต่เรานั้น
วนแบบ
ก๋วยเตี๋ยวไม่เบื่อ
อาทิตย์เว้นอาทิตย์เลยก๋วยเตี๋ยว
ขาหมูผมยิ่งไม่เบื่อ
แต่ส่วนมากเราก็จะทำกินเองแล้วเราไม่ออก
อืม อร่อยมากลองนะครับ ต้องลองตุ๋นขาหมูสักสามชั่วโมง อืมอันนี้ก็กระดูก กระดูกขาหมู ลูกชิ้นเหลืออีกสองก้อน หมดแล้ว หมดแล้วครับ อืม อร่อยมากขาหมูอ่ะ ขาหมูขาสุดท้าย อือ อร่อยจริง อืม อร่อยจนเหงื่อไหลใครย้อย
ทั้งเผ็ดทั้งร้อน
อืมไม่เผ็ดอ่ะจะร้อน
เฮ้ยหนูใส่พริกแค่ตั้งสองช้อนนั่นน่ะ
ไม่เผ็ดเลยก็ดูดิมาซีมันไม่ค่อยมีเลย
เหรอ
อืม
ชอบกินเผ็ด
ไปครับอืม
อะไร เต็มค
อร่อยมาก เป็นสาหร่าย แต่เหมือนตีอะไรไม่ใช่อย่างนึงกระดูกขาหมูป่ะ อืม อร่อย หมดแล้ว หมดแล้วครับนี่เศษ ที่เป็นสามชั้น บวกกับสาหร่าย อร่อยมาก เดี๋ยวให้หมดอย่าให้เหลือ เดี๋ยวเราจะไม่ได้กินอีก แล้วเวลา เราสั่งเราต้องบอก เขาเวลาถามว่า อร่อยไหมเราต้องตอบว่า โคตรอร่อย
ำอะไรอร่อยไหม
กลัว ครั้งหน้าจะอ้อนแล้วไม่ได้กิน
ทำเองเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อยากกินแล้วทำเองเลย
เพราะว่าขณะที่ไลฟ์สดอยู่เอ้ยไม่ใช่ขณะที่บันทึกวิดีโออยู่เนี่ย เจ้าของโครงการเข้ามาอยู่ใกล้ เราก็ต้อง
เจ้าของโครงการเลยเหรอ
เจ้าของโครงการ เมนูพิเศษแต่ละวัน แต่ละสัปดาห์อยู่ใกล้ๆเราต้องรีบ ชมได้ออกสื่อได้ต้องชม เขาเรียกว่าอยู่เป็น อืม หมดแล้วครับ หมดแล้วครับ ก็บอกเลยว่าโอ้โห อร่อยมากเดี๋ยวซดน้ำสักสามคำหนึ่ง สอง อืม น้ำก็อร่อย อืม สามคำ พอใส่มานั่งนี้ดิ แล้วบอกว่า
นั่งกับพ่อก่อน
กดไลค์กด subscribe ด้วยค่ะพูดดินั่งใกล้ๆเรามองให้มองเห็นหน้าใส่ด้วย ก็จบไปแล้ว สำหรับการกินก๋วยเตี๋ยวเส้นบะหมี่ ขาหมูลูกชิ้นเนื้อ ห่อสาหร่าย สำหรับวันนี้ ก็ฝากไว้ในเรื่องของการดูแลสุขภาพในเรื่องสถานการณ์โควิดนะครับอย่าลืมสวมแมสล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์เว้นระยะห่าง แล้วก็ตรวจวัดอุณหภูมิกันนะครับ ขอให้ทุกคน ปลอดภัยจากสถานการณ์โควิดสำหรับวันนี้ต้องลาไปแล้ว สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ
ไปพูดให้ก่อนเร็ว
อย่าลืม
อย่าลืม
กด
กดไลค์
กด
แชร์ด้วยค่ะ
เนี่ย บ๊ายบาย